ท่านผู้ฟังครับกรมชลประทานร่วมกับทุกภาคส่วนเฝ้าระวังและกำหนดพื้นที่เสี่ยงในการบริหารจัดการน้ำเตรียมรับมือพายุวิภาจากการคาดการณ์ผลกระทบของพายุที่อาจเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางพร้อมเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชนริมน้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีการพร่องน้ำออกจากเขื่อนระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ติดตามรายละเอียดจากนายธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานซึ่งสัมภาษณ์โดยนายณภัทรแสนตุ้มครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในสายกับท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ผอ.คะขณะนี้กรมชลประทานมีการบริหารจัดการน้ำในแต่ละภูมิภาคอย่างไรบ้างคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ฝนตกชุกค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะครับในการติดตามสถานการณ์น้ำกรมชลประทานเองนะครับก็ได้มีการติดตามข้อแรกครับคือเรื่องของสถานการณ์น้ำฝนที่ตกในแต่ละภูมิภาคนะครับจากการติดตามสถานการณ์น้ำฝนนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ครับตั้งแต่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับปริมาณฝนที่ตกสูงกว่าค่าเฉลี่ยในทุกภาคเลยนะครับตกสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับในบริเวณที่เขตอันดามันเองนะตกสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึงประมาณถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าในภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับตกสูงค่าเฉลี่ยทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาโฟกัสนะครับในเรื่องของอิทธิพลของฝนนะครับที่มีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยนะครับตอนนี้ครับจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดผ่านอันดามันมานะครับตรงนี้ครับก็จะมีผลต่อภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดระยองนะครับส่วนตอนบนของประเทศครับก็จะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งจะปกคลุมตอนนี้ก็เป็นภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนนะครับตอนบนของภาคเหนือก็เช่นจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะครับพะเยาแพร่น่านนะครับส่วนภาคอีสานตอนบนก็จะแถบแถวสกลนครนครพนมนะครับตรงนี้ก็จะได้รับอิทธิพลของของฝนค่อนข้างตกค่อนข้างจะมากนะครับ
ค่ะ
สำหรับการติดตามสถานการณ์ตรงนี้ครับก็นำไปสู่ของการที่จะกำหนดพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับถ้าเกิดเรามองแล้วว่าในเรื่องของภาคอีสานตอนไอ้ภาคเหนือตอนบนนะครับตอนนี้ก็เมื่อจังหวัดเชียงใหม่เองก็เพิ่งผ่านไปนะครับแม่น้ำปิงนะครับตรงนี้ก็น้ำทั้งหมดที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้ก็จะเข้าสู่เขื่อนภูมิพลครับซึ่งก็จะไม่มาเข้าสู่ในลุ่มน้ำภาคกลางนะครับส่วนของจังหวัดเชียงรายเองแม่น้ำโขงแม่น้ำอิงนะครับก็จะเห็นข่าวว่ามีฝนตก มากนะครับก็ตรงนี้ก็ปริมาณน้ำกล่าวก็ยังลงสู่แม่น้ำโขงนะครับแถว แม่น้ำโขงที่มาจากจากตัวของพม่าเองนะครับซึ่งตรงนี้แม่น้ำโขงถึงแม้สถานการณ์น้ำโขงจะมีสถานการณ์ที่เพิ่มขึ้นจากฝนที่ตกมากเหมือนกันในประเทศแถวประเทศเพื่อนบ้านเราพม่าหรือจีนนะครับตรงนี้ก็ทำให้น้ำโขงมีแนวโน้มที่สูงขึ้นแต่ตรงนี้นั้นเราก็ยังสามารถระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงได้อย่างดีนะครับถ้าเกิดมามองถึงภาคอีสานตอนบนนะครับที่ได้รับอิทธิพลที่ผ่านมานะครับแถวจังหวัดสกลนครเองแถวน้ำก่ำเองแถวน้ำอูนเองนะครับจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งหนองหานก็ความจุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็เร่งระบายน้ำนะครับลงสู่แม่น้ำโขงมีการลงทั้งเครื่องผลักดันน้ำนะครับเครื่องสูบน้ำลงไปช่วยในพื้นที่ในการที่ระบายน้ำจากหนองหานลงสู่น้ำก่ำนะครับและออกสู่แม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำลำน้ำอูนเช่นเดียวกันลงสู่แม่น้ำโขงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่เรามีการเฝ้าระวังสิ่งที่กำลังดำเนินที่กำลังที่ที่เกิดที่ผ่านมานะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนที่กำลังจะเกิดในอนาคตนะครับก็ จากการที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการติดตามพายุนะครับที่เรียกว่าพายุชื่อว่าวิภานะครับที่ตอนนี้ครับก่อตัวบริเวณเลย แถวมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้นะครับผ่านเกาะไหหลำนะครับแล้วจะเข้าสู่เวียดนามตอนบนนะครับซึ่งตอนนี้ครับลักษณะของพายุเองเนี่ยนะครับก็มี ความรุนแรงนะครับเป็นพายุโซนร้อนนะครับแล้วก็จะเคลื่อนตัวมานะครับสู่จะคาดว่าเขาจะเข้าเวียดนามนะครับก็จะมาประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับ
ค่ะ
เจ็ดโมงแปดโมงเช้าหรือประมาณช่วงกลางวันวันที่ยี่สิบสองก็จะเข้าเวียดนามนะครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับไอตัวพายุตัวนี้ครับก็จะมีแนวโน้มที่จะสลายตัวนะครับหรืออ่อนกำลังลงเป็น depression นะครับมาสู่ในเวียดนามตอนบนครับซึ่งอิทธิพลตรงนี้นะครับก็จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยตอนบนนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับ
ค่ะ
นะครับหรือประมาณวัน วันอังคารที่กำลังจะถึงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับก็ได้มีการชี้เป้านะครับโดยจังหวัดที่อาจจะมีผลกระทบก็เป็นภาคเหนือตอนบนอยู่ที่ผมนำเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับก็มีอิทธิพลที่จะ ได้รับอิทธิพลจากจากตัวที่พายุที่จะเปลี่ยนมาเป็น depression ตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อีสานตอนบนครับจังหวัดเลยหนองคายนะครับสกลนครนะครับเลยนะครับตรงนี้ก็ อุบลราชธานี อุดรธานีตรงนี้ครับก็จะอาจจะได้รับอิทธิพลจากพายุตรงนี้ด้วยตรงนี้ครับก็ได้ต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ครับในภารกิจของกรมชลประทานเองครับตัวของพื้นที่ดังกล่าวครับไม่จะเป็นเรื่องของภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนเลยครับลำน้ำส่วนใหญ่นะครับอย่างที่นำเรียนว่าน้ำน้ำกกน้ำอิงนะครับก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับส่วนของตัวของนครพนมเองหรือน้ำก่ำหรือน้ำอูนที่จากสกลนครเนี่ยก็จะลงสู่แม่น้ำโขงครับซึ่งตรงนี้ทางกรมชลประทานเองก็ได้ร่วมบูรณาการกับทางหน่วยงานจังหวัดนะครับในการจะเร่งระบายน้ำจากพื้นที่ลงสู่แม่น้ำโขงไปให้หมดก่อนที่ตัวพายุนี้จะมาครับ
อืม
แต่ส่วนส่วนส่วนอื่นครับน้ำที่ตกภาคเหนือตอนบนครับส่วนหนึ่งก็จะลงมาสู่แม่น้ำปิงแม่น้ำวัง แม่น้ำยมและแม่น้ำน่านนะครับซึ่งตอนนี้ครับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงวังยมน่านอย่างอย่างสัปดาห์ที่แล้วครับแม่น้ำยมก็มารอบหนึ่งแล้วฝนตกจังหวัดแพร่มากนะครับก็ลงมาสู่ทาง ทางสุโขทัยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ยังมีการบริหารจัดการน้ำนะครับเข้าสู่แม่น้ำยมเองผ่าน แม่น้ำคลองผันน้ำยมน่านลงสู่แม่น้ำน่านนะครับตรงนี้ ก็จะมาเร่งในการระบายตรงนี้ก็ยังไม่มีผลกระทบต่อตัวเมืองตรงไหนอย่างไรนะครับแต่สถานการณ์น้ำฝนที่ตกดังกล่าวนะครับก็จะมาสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับลุ่มน้ำปิงวังยมน่านเนี่ยก็จะมารวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งตรงนี้ครับเราได้มีการคาดการณ์นะครับน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่จะมาชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีเนี่ยครับกรุงเทพมหานครเนี่ยครับก็น้ำที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งตรงนี้น้ำส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านเองที่มาทางมานครสวรรค์นะครับซึ่งตรงนี้ครับทางกรมชลประทานเองนะครับก็ได้มีการคาดการณ์จากการน้ำนะครับแล้วเราก็มองว่าเราต้องอาจจะต้องมีเรามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเพิ่มการระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทนะครับ
ค่ะ
คือน้ำมาถึงนครสวรรค์ปุ๊บเนี่ยมันจะมาที่จังหวัดชัยนาทนะครับจะมีเขื่อนเจ้าพระยากั้นลำน้ำอยู่
อืม
แล้วหลังจากที่เราเราเอาน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานฝั่งตะวันออกตะวันตกนะครับเท่าที่สามารถที่จะรับได้ไม่กระทบในพื้นที่ด้านในแล้วเนี่ยน้ำที่ส่วนเกินจากภาคเหนือก็ต้องระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับซึ่งตรงนี้จะเห็นว่านะครับในเรื่องของ ปริมาณน้ำเนี่ยก็จะต้องมีการระบายเพิ่มขึ้นนะครับจากวันนี้ครับเราระบายอยู่ที่ประมาณไม่เกิน
ค่ะ
จากเขื่อนเจ้าพระยาครับจังหวัดชัยนาทเนี่ยไม่เกินเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันนี้นะครับและมีแนวโน้มว่าจะต้องมีการระบายเพิ่มมากกว่าเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในอีกวันสองวันนะครับเพื่อเร่งพร่องน้ำในลำน้ำนะครับในกรณีที่อิทธิพลพายุด้านบนนะครับที่ลงมาจากภาคเหนือ ลงมาปุ๊บเนี่ยถ้ามาเติมในในครั้งหน้าเนี่ยนะครับลำน้ำด้านล่างก็จะสามารถที่จะรับน้ำได้เพียงพอนะครับประกอบกับตอนนี้เราก็มีความจำเป็นต้องระบายน้ำด้วยในเขตของพื้นที่เองที่ตกทั้งภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางด้วย นะครับน้ำที่ระบายในเขตของลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยครับที่จะเกินเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับก็จะมีผลกระทบนะครับเป็นที่เดิมที่เคยได้รับผลกระทบเมื่อสิ้นสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับบริเวณแถวหัวเวียงเสนานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเราระบาย เจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับอีกวันสองวันเนี่ยนะครับก็จะถึงหัวเวียงเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตรงนี้ก็อาจจะกระทบผลในน้ำที่จะสูงกว่าตลิ่งนะครับในชุมชนริมน้ำบริเวณนั้นก็จะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับซึ่งเรามองว่านะครับเราอาจจะต้องมีการระบายถึงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมานะครับ
อืม
ก็อาจจะมีผลกระทบต่อที่เดิมนะครับซึ่งมีอาจจะน้ำสูงระดับตลิ่งเกินกว่าตลิ่งประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับตรงนี้ก็ก็ขอให้ประชาชนนะครับที่อยู่ในเขตหัวเวียงเสนานะครับอีกประมาณ สองถึงสาม วันข้างหน้านะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับก็ก็เป็นการ ชี้แจ้งข้อมูลให้ประชาชนเพื่อรับทราบครับ
ค่ะ ท่านผอ.อยากฝากอะไรถึงประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนหน่อยไหมคะ
คือตอนนี้ครับทางหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นของ กองบริการน้ำแห่งชาติเองนะครับที่มีท่านรองนายกประเสริฐ จันทรรวงทองเป็นประธานตรงนี้นะครับก็ได้มีการ ประชุมนะครับในเรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำวันนี้ครับก็มีการประชุมที่ ไอของแถวจังหวัดเชียงรายเองนะครับหรือจังหวัดนครพนมนะครับเพื่อรองรับน้ำที่ฝนที่จะตกในสัปดาห์หน้านะครับส่วนเรื่องการจัดการน้ำในส่วนกลางก็มีการประชุมหารือกันในเรื่องของการระบายน้ำตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับเพื่อเป็นการรายงานสถานการณ์น้ำนี้ครับและเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะนะครับบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยเราตอนนี้เราชี้เป้าแล้วว่าตรงภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนภาคกลางบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอาจจะรับผลกระทบจากการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตรงนี้ครับเดี๋ยวทางหน่วยงานราชการครับก็จะบูรณาการกันในเรื่องที่จะนะครับบริหารจัดการน้ำให้มีผลกระทบต่อพื้นที่ให้น้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านธเนศ สมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ